Rồi cắt đi đi. Đó tới đến như này à? Đi nha. Con. Hả? Cứ cắt đi. Cô ơi. Hả? Cứ cắt แน่แน่ลแล้วเอาเลยเลยเขตายแน่ล็อจะเทพแบออน่มนี่มัตุยเลนีุ่้ยจิงกไป้าแน่ปปุเล่นี่กนห้องท่านแม่ปืนจะเทพแล้วบ้นในฮ้ปืนจะารแลวัน ม่เทแล้วเนี่ยฮักแล้วเทต่อเฮ้ยต่อเทมีเฮ้ยต่เทมใเ่กับพี่แล้วต่อเทมีต่มเทโบว์จีซ็อ๊คบุ๊คเมนนี่จุ๊บเฮ้ยจีซ็อก Gue t referred to this channel because he's very variance, all problems in this channel i know that's because i'm not a violation way Hey, challenge from this throw Then again, I know this is the goal จะจะออกออกอลไนะยังก็ยังเล่นจะออกวะเนี่ยี่ก่เอามวะออกร่างกายดเที่อจะบดินวะเนี่จะบูดินวะได้อะนี่ยเนี่ยแน่แน่ก่อนั่น

哎呀！啊 <c oughs>、oh,！呀！ không, ngay không ngay à, đi này nghe, nắp này không này này nó lên mà đi cho Hãy này cho gì không นราเรียนไปแหลกเขาหืม hmm. ฮ oh. okay. mm ่าฮ่าฮ่าแล้วกันเลยนี่น่เลยะพ่อฮะแต่ว่าตัวนี้ขูงกลเท้ามือก็ไม่เหลือละใช่ใส่ถุงมือ Bào Bao bao <laughs>

ตันนี้มันสิเข่าเรื่อนมาแล้วเฮ้ยมันสินอนละเด้มันมันมัเรื่องสิงนอนเลยเฮ้ยมันจะนอนอ่ะนะเฮ้ยมันมันเบื่อแต่มันว่าเม่ได้ไหมนอนนอนนอนแล้วมันว่ามันนอนแล้ว